เออเหยียบหน่อยสิลูกพี่เหยียบหน่อย สักร้อยสี่ได้ไหม คันนี้วิ่งได้เท่าไหร่
ไม่เคยเหยียบ
<laughs> เราก็ยัง
เดี๋ยวหมดเลทนะ
นั่งเกาะติดเสียโดมอยู่นะเพราะว่าจะ ที่อะไรมา ขโมยล้วงลึก
ไม่มีอะไรลึก
<laughs> มาเจาะลึกเอ่อ เจาะลึก อาชีพนี้ครับนะอาชีพ หัวลากรถพ่วงครับอืมนี่ เรากลับแล้วนะ นี่ หลังจากเทเสร็จ นี่ โอ้รองเลย <laughs> เขาให้เท่าไหร่ความเร็ว
ลูกน้องขับหกสิบเองแต่มันไม่ไม่เกินแปดสิบมันไม่ร้องหรอก
ขนส่งเขาให้เท่าไหร่ไม่เกิน
ไม่รู้เลยแปดสิบห้าบอแปดสิบไหม
เก้าสิบไหม
ไม่รู้ อันนี้แปดสิบห้ามันร้องแล้ว
แปดสิบห้าร้อยแล้ว
เออเก้าสิบเออเก้าสิบมันร้อง
เออเนี่ยเก้าสิบ
ใช่
เขาใช้ความเร็วเก้าสิบนี่นะครับ
แปดสิบห้าไม่เป็นไร แต่ลูกน้องขับแค่หกสิบเองหกสิบเจ็ดสิบื
อ ม
เนี่ยกินเลทลูกน้องไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมว่าเจ็ดสิบพอดีนะ
นะ
อืมไม่เร็วไม่ช้า ความเร็วเจ็ดสิบนี่น้ำมันก็จะประหยัด
ถ้าอย่างนี้มันลอยลำก็วิ่งได้เนี่ย
อืม นี่เราอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ วันหนึ่งก็ห้าเที่ยวพอดี
ห้าเที่ยวหกเที่ยว
หกเที่ยว
ปกติวิ่งถึงสองทุ่มนน
อืม ขอถามหน่อยประสบการณ์ที่เคยแบกมาน่ะ นี่แหละสายแบกเลย มันเหลือไหม
เหลือแต่ค่าซ่อม
เหลือแต่ซ่อมใช่ไหม
เหลือแต่ซ่อม
ทำไมอ่ะมันช่วงล่างมันไปเหรอ
ไปหมดช่วงล่าง
อ๋อ
ช่วงล่างยาง
ยาง
น้ำมัน
อะไรอีกอ่ะ ที่เสียโดมเคยทำมาน่ะเอา หลังจากแบกมา
น้ำมัน น้ำมันน้ำมันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่หรอก
เออ
ซีเรียสเรื่องยาง
ฟัง อืมพวกสายแบก
ค่าซ่อม ค่าซ่อม
ค่าซ่อม
ก็
อืม
ของนายใหญ่นายของนาย
เอออ๋อเอออันนั้นรู้อยู่อืม
เออของนาย ซีอ่ะซีจะไปหลัก
เออ ได้มาก็แบ่งแบ่งกันไป
แบ่งกันไป
อันนี้กระจก
เออ
ตรงเนี้ย
เปรียบเทียบกับวิ่งตามน้ำหนักเนี่ยตอนนี้นี่อยากจะกลับไปแบกเหมือนเดิมไหม
โอ้ตามหนักพอแล้วพี่
เอาตามน้ำหนักดีกว่า
ตามหนักไม่รู้จักร้านยางเลยถ้ายางใหม่นะ
อ๋อ
ไม่รู้จักร้านยางเลย
ลืมร้านยางเลย
ลืมเลย
โอ้
ลืมปั๊มด้วย
ยางยางเส้นหนึ่งยางใหม่นี่มันใช้ได้ประมาณหนึ่งปีป่ะ
อีไม่ถึง
ไม่ถึงป่ะ
อี
ถ้าวิ่งอย่างนี้ทุกวันอาได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่หรอก ถึงรถผมไม่กี่เดือนเอง
เหรอ
ใช่
เรเดียนใช่ไหม
ไม่ผมใช้แค่ราคาหกพันกว่าบาทเอง
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่ครับ ใครที่แบกแบกอยู่ผมว่าไม่คุ้มหรอกเนาะ ได้เงินมานี่ก็
ลองแล้วลองแล้วไม่ได้
เอาเงินไปซ่อมรถอีกช่วงล่าง ไปแน่นอนเลย ช่วงล่างเสียเวลาอีกเนาะ
ใช่
ผมว่าสู้วิ่งตามน้ำหนัก ดีกว่าสบายใจด้วย
พี่ถ้าตามหนักเนาะ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ไม่มีอะไรเลยมีแค่ตอนเช้าเติมเติมน้ำมันปึ๊บ
อืม
ไม่ต้องปวดหัวด้วย
อืม
ว่าแบก ว่าต้องไปยางระเบิดที่ไหน
อืม
แตกหนึ่งเส้นก็วิ่งไม่ได้แล้วต้องจอดรอ
อืม เออ
ถ้าแตกหนึ่งเส้น นี่ขับไปนี่ห้ากิโลก็นั่งแท่นละ
อืม แตกเส้นหนึ่งนี่ไปต่อไม่ได้เหรอ
ไหม ไม่ได้
อืม อันนี้คือพูดถึงกี่ตันนี่
เต็ม <laughs> ร้อย
ร้อยเหรอ อ๋อ
แต่ว่าถ้าใส่แค่สี่สิบสามารถไปได้เรื่อย
ถ้าเราใส่สี่สิบตัน
ๆของสี่สิบไปได้เรื่อย
ก็ ไอ้สี่สิบนี่รวมรถใช่ไหม
ๆไม่สี่สิบเฉพาะของครับรวมรถก็ประมาณหกสิบ
หรือว่าเฉพาะของ อ๋อ
เนี่ยไปได้
อืม ไปได้
แต่ว่าถ้าเต็มก็ ไปไม่ได้ต้องจอดรอ
นี่เลย
แล้ว อย่างแรกอีกไอ้ ร้านปะยางมันไม่ค่อยไป
อ๋อ
รถแบกหนัก
เสียงเหรอ
ไม่แบกหนักเขาไม่อยากไปยก
อ๋อ
เครื่องมันพังไงใช่
ไอ ไฮดรอลิกไง
นั่นแหละ
ไอตัวยกไฮดรอลิกไง
ใช่บางทีแบบว่าโอ้โหไปเยอะเขาก็ว่าเนาะ
เออมันก็ต้องใช้กี่ตันล่ะแม่แรง
ใช่
เออ
แต่ห้าสิบได้อยู่
อืม นี่ครับประสบการณ์สูงครับ
มันยาก
จนทุกวันนี้
กระทะก็แตกกระทะแตกบ่อยด้วยพี่
อืม กระทะก็แตกอีก
ทะ
อืม
ยางระเบิด แต่ถ้าใส่ยางอย่างนี้ไม่ได้นะราคาห้าหกพันอ่ะไม่ได้
อ๋อ
ถ้าแบกจริง
เออ ต้องใส่เส้นเท่าไหร่
ๆเส้นคุณใส่คุณลุ้นอ่ะผมเคยใส่คุณลุ้นลายใหญ่
อืม
ลายใหญ่ตัวนั้นน่าจะเจ็ดพันเจ็ดพันห้าบ้าง
ครับ
ตัวนั้นได้อยู่แต่ว่าถ้าใส่ราคาถูก ใหม่ๆระเบิดเลย
อืม
ไม่กี่เที่ยวหรอกระเบิดแล้ว
นี่ครับ เล่นมาหมดแล้ว แล้ววิ่งไงนั่นน่ะ ไอ้พวก เอ่อ มันสำปะหลังวิ่งไม้สับอ่ะ เป็น
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเหมือนกัน
ไม่เหลือเลย พี่วิ่งไม้สับจากนี่ไป
เออ วิ่งไปไหนนะ
ค่าบรรทุกมืออาซุว่าค่าบรรทุกหมื่นสองเนาะ
อืม
น้ำมันก็หมื่นสองละ
อ้าว
แค่พี่ได้หินกลับมาเฉยหรอก
อ๋อ ก็คือ ได้หนักไป ไอ้ยได้หนักกลับ
ใช่
แค่นั้น
ใช่
ค่าน้ำมันหมื่นสอง
แล้ว ใช่แล้วถ้าพี่ไป รถแต่งๆด้วยไปเจอตำรวจจับสองสามพันอีก
อืม เออ
ไม่เหลืออีก
ไม่เหลืออีก
ใช่
โอ้
ลองมาแล้วรถนอกน่ะ
ลองมาแล้ว
ใช่
นี่
ไม้สักแต่ว่าเรา แต่ว่าถ้าเขาทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะพี่เนาะพวกมันพวกมันอ่ะนั่นเขาน่าจะไปได้อยู่
ครับ อืม อ๋อใช่
เขาไปได้ใช่แต่ว่าถ้าเราไปรับจ้างไม่ได้อะไรหรอก
อืม ถ้าเราไปรับจ้างคือไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้อะไรหรอก
แต่ถ้าเขามีธุรกิจลานมันเนี่ยเขาไปได้
ใช่ เขาได้เขาไปได้
เออ
ว่าถ้า ไอ้ที่คิดที่ว่ารถเราไปรับจ้างอ่ะไม่เหลือ
อืม
ใช่ครับ
นี่ เสียโดม
นี่ซื้อคันนี้ไม่ได้เหรอ
<laughs>
โอ้โห
<laughs>
สายแบกของแท้
ดูไปดูมานี่ เสียโดมน่าจะชอบหัวลากแล้วตอนนี้
โคลากเลยพี่
ตอบโจทย์เลยใช่ไหม
ตอบโจทย์กว่า
อืม
เอาถ้าว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องแบกไม่ต้องไปเสียค่าอะไรเลย
อืม
ยางใหม่ทั้งหมดดิ
เออ ยางก็ไม่เท่ารถพ่วง
ใช่ไม่ยางใหม่ทั้งหมดดิมันมีมันจะไประเบิดอะไรอ่ะรถวิ่งแค่น้ำหนักแค่นั้นอ่ะ
อืม
จากวันหนึ่งเราวิ่งเราก็ต้องลุยไปอีก เพิ่มเที่ยวไปอีกเพื่อที่ให้มันได้วันละสี่พันห้าพันก็อยู่แล้ว
อืม นี่อย่างคันนี้ที่วิ่งมานี่วิ่งงานนี่นี่ เหลือวันเท่าไหร่คันนี้
ไม่เคยคำนวณเลยพี่เอ้ยคำนวณจะเป็นเดือนอ่ะ
<laughs>
ว่าเป็นสิบ สิบห้าวัน
อ๋อคำนวณ
กำไรมันใช่
คำนวณเป็นสิบห้าวัน
ใช่
อ้าวสิบห้าวันนี่เหลือเท่าไหร่คันนี้วิ่งงานนี้
ประมาณแปดหมื่น
แปดหมื่น
ใช่
แปดหมื่น
สี่สิบกว่าเที่ยวลง
ว้า แปดหมื่นก็วันละ ประมาณพันกว่าบาทอ่ะเฮ้ยไม่ใช่วันละ ห้าพัน
สิบห้าวันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่
ใช่ หัก ค่าลูกน้องค่าอะไรหมดแล้ว
อ๋ออันนี้ลูกน้องเราจ้างยังไงอ่ะ
จ้างเป็นเที่ยว
เป็นเที่ยว
เดือนละสามพันห้า
อ๋อมีเงินเดือนสามพันห้า
ใช่
แล้วก็จ้างเป็นเที่ยวอีก
ใช่ครับ
เอาใครอยากจะมาสมัครนะมา
<laughs> พอแล้วเกิน <laughs> พูดเยอะแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ใช่
เออต้องมันต้องคนขับแบบไหนเอานี่แบบอายุเท่าไหร่
เอา ใช่ไหม
เออเอา
สามสิบกว่า
จำกัดอายุไหม
ไม่จำกัด
เหรอ
ขอแค่ขยันอ่ะ
ขอแค่ขยัน
ใช่ ว่ามันมันเคยเจอมาหมดแล้วพี่พวก
อืม เจอมาหมดแล้ว
ไอ้อู้ผมวิ่งได้วิ่งได้พอสั่งงานจริงๆวิ่งไม่ได้
อ๋อ
ใช่ บางทีไม่ได้หลับ
ไอตอนเนี้ยสมัครวิ่งได้
บางทีไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ ใช่บางทีโกรธกับเท่าแก่ก็มีนะ
เออ เออเครียดให้เท่าแก
ใช่ ใช่โกรธกับเท่าแก่
เท่าแกพูดมากก็ไม่ได้
สั่งงานมันเยอะเกิน
สั่งเยอะเกิน
ใช่
เออ เขาว่าอาชีพนี้ต้องง้อลูกน้องเหรอ
ผมว่าเลิกง้อแล้ว
บอก
ใช่
อืม
ถ้าง้ออ่ะก็อยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ อืม
เคยเคยใช้
คือถ้าใช้ไม่ได้เอาออกเลย
เคยใช้เคยใช้ใช่พี่เคยใช้เคยง้อแล้วพี่
หาคนใหม่
ง้อเราเราเจ็บเอง
อืม เจ็บเองอีก
ใช่
อืมนี่
เอาพี่พี่ชนะตามใจแต่ละคนเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
อืม
คือตอนเนี้ยมีลูกน้องที่ว่า
ลองดู
แบบไปด้วยกันได้เนี่ยคือไปด้วยกันได้หมดแล้วนะไม่มีปัญหากันแล้ว
เออ เออ
ใช่คือคุยกันไม่มีปัญหากันแล้ว
อืม
วิ่งด้วยกันสบาย
ได้แหละ
ใช่ไม่ไม่มีแบบโน่นนี่โน่นนี่
อืม
คือก็บอกแล้วก็คือเวลาผมสั่งงานผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ไหว ไม่ไหวให้ให้บอกก็จะให้คนขับว่ามันมีคนขับสำรองอีกสองคนเลย
ครับ อ๋อ
ใช่
อืม นี่
ที่วิ่งตอนกลางคืนด้วยไง
อู้แล้ว แล้วเท่าแก่ที่มีแบบประมาณสักร้อยพ่วงเนี่ยอู้
เขาเก่งมากเลยพี่
เก่งมากเลยนะ
เก่งมาก
อย่าง
ขนาดเอาขนาดเรามีแค่เนี้ยโอ้โหจะบ้าตาย
เออ เออ
แล้วว่าเขาเอาลูกน้องอยู่อ่ะเขาเก่งมากเลย
อืม
ผมอยากถึงจุดนั้นเหมือนกัน จริง
<laughs> อยากถึงจุดที่มีรอยพ่วงเหรอ
ใช่ไม่เอาแค่สิบพ่วงมาแล้ว
<laughs> สิบพ่วงใช่ไหมเต็มที่เหรอ
<laughs> ใช่ เต็มที่มาแล้วเอาละ
เออ โอ้ยสิบพ่วงก็พอแล้วเนาะ
ใช่
อืม เยอะมันก็ปวดหัวแล้ว
ปวดหัว
อืม
อ้าวถ้าไม่มีงานใหญ่อย่างเงี้ยพี่จะไปวิ่งงานที่ไหนอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีงานอีก
เออ อืม
ตอนเช้ากูจะหางานให้ยังไงให้ลูกน้องวิ่ง
ใช่ไหม
ใช่อย่างงี้อีก ไม่ได้
เออ มีด่านไหมเนี่ย
นี่รถเดิมรถประจำรถ
เอ้ยเดิมอยู่บ่
รถเดิม
โอ้ยแต่แถวนี้เขาปล่อยอยู่แถวนี้ เออ เอาประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่นะพี่น้องเอ้ย ถ้ารถไม่มีงวดก็สบายนะนี่ วันละสองสามเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว เส้นนี้ก็ยังแคบเหมือนเดิมนะพี่น้องไงเส้นไปบ้านกรวด แต่รถใหญ่ก็ยังวิ่งแบบ ผ่านกันสบายๆเลยนะ เนี่ย เออธงชาติปิวสวยป่ะ เสียงดีนะ ไม่เอาเสียงแบบนี้ป่ะ เสีย
นะ
ไม่เอาเสียงแบบนี้ป่ะ
ไหน
เสียงแปรดเนี่ย
ไม่เอา
มันลั่นเกินป่ะ <laughs> อันนี้เขาว่ากระบะบางเหรอ
บ้าง ยกเกินจะสิบหักเลยรถอ่ะ
อืม
รถ